วันนี้พามาชม syngonium angustatum ต้นนี้กันนะครับ เป็นต้นเงินไหลมาด่างตามที่เราเห็นทั่วๆไปตามริมรั้วบ้านนี่แหละครับ แต่ว่าเขาจะมีลักษณะพิเศษก็คือมีลักษณะของการด่างนะครับ สำหรับที่เห็นนะครับก็จะเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจน ทางด้านซ้ายจะเป็น syngonium angustatum ทั่วๆไปที่เราเห็นนะครับ และก็ด้านขวาจะเป็นต้นที่มีลักษณะด่างนะครับ เมื่อนำมาเทียบกันแบบนี้ก็จะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าลักษณะของสีและก็ลายด่างบนใบจะแตกต่างกันนะครับ ซึ่งตั้งแต่ปลูกมานะครับ ต้นนี้หาข้อมูลได้ค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเรียกว่าเงินไหลมาด่างไปก่อนละกัน สำหรับต้นนี้นะครับ ที่เราเห็นเขาก็จะมีลักษณะด่างลายจุดบนใบนะครับ โดยพื้นใบก็จะมีสีเขียวอ่อน แล้วก็มีสีเขียวเข้มเป็นลายจุดบนใบ แต่ละใบนะครับ การด่างก็จะแตกต่างกันออกไป แต่โดยหลักๆแล้วเขาก็จะด่างทุกๆใบนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าด่างเสถียรนั่นเองครับ อย่างใบนี้นะครับหนึ่งหูเขาจะมีสีเข้มและอีกสองใบนะครับ เขาก็จะมีสีอ่อนแล้วก็มีด่างลายจุด บางใบก็จะเป็นด่างฮาร์ฟนะครับ ซึ่งลายด่างนี้เราก็จะต้องลุ้นเอานะครับว่าจะออกมาในลักษณะไหน ซึ่งปัจจัยที่ส่งผลต่อการด่างก็มีทั้งสภาพแสง สภาพแวดล้อม การให้น้ำให้ปุ๋ยในการปลูกของเราด้วยนะครับ เมื่อใบแก่นะครับ เขาก็จะมีสีที่เข้มขึ้น ทั้งตัวพื้นใบและลายจุดบนใบเองนะครับ อย่างที่เห็นนี้นะครับ ก็เป็นใบที่แก่นะครับ ก็จะเห็นลักษณะของการด่างและก็กระดูกของใบชัดเจนนะครับ ถ้าเป็นต้นทั่วๆไปเขาก็จะมีสีเขียวไปเลย อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของหลังใบนะครับ หลังใบก็จะเป็นสีเขียวนะครับ แต่ถ้ามองผ่านแสงก็สามารถสังเกตเห็นลายด่างลายจุดบนใบได้นะครับสำหรับวิธีการปลูกและวิธีการเลี้ยงดูต้นนี้ก็ไม่ยากนะครับ ปลูกในวัสดุปลูกที่เป็นมะพร้าวสับผสมกับเพอร์ไลท์แล้วก็ดินหมักใบก้ามปู แล้วก็ปลูกให้เขาไต่ขึ้นหลักนะครับ เมื่อปลูกให้ไต่ขึ้นหลักก็จะโตเร็วมากๆเลยในหนึ่งเดือนนะครับ ก็จะมีการแตกใบใหม่ขึ้นประมาณ สามถึงสี่ ใบเลย วิธีการรดน้ำก็รดวันเว้นวันนะครับ ต้องคอยสังเกตไม่ให้วัสดุปลูกของเราแห้งจนเกินไป แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรารดน้ำมากจนเกินไปก็จะทำให้เกิดใบช้ำน้ำได้ วิธีการแก้ก็คือตัดใบทิ้ง แล้วก็ทาด้วยปูนแดงนะครับ สำหรับการให้ปุ๋ยก็ให้เป็นปุ๋ยละลายช้านะครับ หรือว่าปุ๋ยออสโมโคสเป็นประจำทุกสามเดือนนะครับ แล้วก็พ่นน้ำยากันเชื้อราเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับ syngonium angustatum หรือเงินไหลมาด่างต้นนี้ คุณผู้ชมท่านใดมีสะสมนะครับ ก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ หรือใครมีข้อมูลมีคำแนะนำก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ และก็ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดเวลาที่มีคลิปใหม่ๆนะครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้มีความสุขกับการปลูกต้นไม้นะครับ สวัสดีครับ